O U.
นิ่งไว้
เฮ้ยไม่ได้ยินแม่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ TOMMYZEE กับ Roblox ครั้งแรก แน่นอนว่าเป็น Roblox ครั้งแรก เราก็ต้องเลือก map ที่คุณภาพมาและ Squid Game นี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลย วันนี้มากับไอโด นี่ชุดอย่างเท่ คุณเป็นผู้เล่นอะไรครับ คุณโด คุณโดครับคุณ
เจ็ดห้า
ผมเป็นผู้เล่นห้าสิบหกนะครับ
ฉันคือผู้เล่นเจ็ดห้า
เพราะว่าผมใหญ่ มาห้าสิบคน
เออ
join map นี้ไอ้ห้าสิบคนในห้องนี้นะครับ Squid Game ไม่ต้องพูดถึงนะ น่าจะรู้อยู่แล้วเนื้อเรื่องเป็นไงนะ เกมอะเล่นง่ายๆ ชิวๆ เกมเด็กเล่นมาหาตังค์ไปเติมเกมไม่ใช่นะเราจะไปเติม map อะไรกันวะเพื่อน Roblox อะ
บีมบอยซิมูเลเตอร์
ไปเฮียมึงเดินออกมึงเดินออกจากห้องไปเลย ตอนนี้เลยโดกดออกจากโซนไป ให้เงินกูไปทำสิ่งที่มันประโยชน์เถอะมึงรู้ไหมกูจะไปทำอะไร กูจะเอาไป
จะเอาไปทำอะไรวะ
กูจะเอาไปเล่นเซเก็ก Simulator
ปะมามากับกูเลยมามึงมากับกูเลยมึงมากับกูเลย
เซเก็ก Simulator นะเว้ยโด แล้วคนมันไม่เข้ามาเล่นกันสักทีวะฮัลโหลเฮ้ยนับถอยหลังเหรอ
เจ๊เจ๊ อุ้ยยังแต่ละวะ
สิบห้าคนสิบห้าคนก็เหลือๆแล้วโด เล่นน้อยๆนั่นแหละเฮียเล่นนานๆ
มันต้องการอีกสองคนอ่ะ
เดี๋ยวพวกผู้คุมนะไอ้เฮียพวกตัวใหญ่ๆนะมันจะออกมาเว้ยแล้วมันจะบอกว่าเกมนี้เล่นยังไง มึงเชื่อพี่กะโหลกนะเว้ยพี่กะโหลกเขาโหด เดี๋ยวพี่กะโหลกจะเล่นให้ดูเพราะพี่เพราะพี่กะโหลกก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เออเอ้ย แถวนี้แหละ
มาแล้วไอ้พวกผู้คุมเกม
เหมือนพี่กันโหลกอะไร
ผู้คุมเกม เกมนี้เล่นง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนต้องการยกเลิกเกมก็ให้โหวตมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นต่อคุณต้องโหวตต่อไป โดยเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นทุกๆเกมที่จบลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่องก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่กด skip ข้ามดีกว่า เฮ้ย มาเกมแรกเลยว่ะเชี่ยหุ่นแม่งหน้าตาน่ากลัวสัตว์อะไม่มีโกโกวาโกสีเพียนซิมิคีมิซึนิดาหรอวะ
อืม
ไม่อยากฟังเลยอะไรกินอะไรอะวิ่ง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 
มีมีเฮ้ยมีมีมีมาแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
หัวหลุดไอ้เหี้ย
เอ้าฉันเคยเล่นเกมบ้านนี้มาก่อน
เฮ้ย แล้วใครขยับวะไอ้เหี้ย
ลงวะกูโดนผลักไปไง
Green light ไม่เดินนะโด
ปีอะไร นิ่งไว้บอลนิ่งไว้ ลุกขึ้นมา
โดนโดน
ไอ้ดู
เฮ้ยได้ไง
ไอ้ดู
อะไรมึงผลักกู
กูไม่ได้ผลักมึงกูไม่ได้ผลักมึงกูไม่ได้ผลักมึง
ยิงอะไรขึ้น
กูไม่ได้ผลักมึง
เฮ้ยกูตาย
กูไม่ได้ผลักมึง
กูตาย
มึงรอดูกูเล่นรอดูกูเล่นเดี๋ยวถ้าเกิดเราตายเราค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนแมปเลยไม่เล่นแล้ว
ยิงเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคนมันน้อยไปวะ
ตอนนี้นะครับโดไอโดมันก็ได้ถูกยิงตายไปแล้วนะนี่เหลือผมคนเดียวนะครับแต่ว่าเกมนี้มันชิวๆนะเกมแกะน้ำตาลนะ
เสียงระวัง
โคตรหมาเกมโคตรง่ายอ่ะกดตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ยได้วงกลมเหมือนเดิมโอ้โคตรดวงดีอ่ะโด กูแม่งไอ้เหี้ย
มีโชคดีไปวะ
เออโชคดีได้ดวงอ่ะรอบรอบที่แล้วมึงได้อะไรนะ
ดาว
มึงเชื่อว่ารอบนี้กูจะไม่ทำแตกกูจะไม่เจอกูจะไม่ทำให้เกิดรอยร้าวอ่ะ
เชื่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันทำไม่ได้
กูหมุนจอแป๊บหมุนจอแป๊บ
นี่
ไอ้โด้ทำไมมันรอยร้าวมันชัดขึ้นวะ
นี่ ดิอ่า อย่าอย่า
ไม่แตกหรอกระดับกูแล้ว
อย่า
ไม่แตกหรอกระดับกูแล้ว โอ้ย โอ้ย
ดิ้งวะ
เหลือนิดเดียวด้วยอุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ใครโดนยิงใครโดนยิง
ไม่ดังแปะเลย โอ้ยรอดไอ้เหี้ยเกือบตาย กระจอกน้องๆแค่เนี้ยทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเว้ย มาหมุนวะ ติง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  ติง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  โอ้ยยังไงหุ่นยาเฮ โอ้ยยังไงหุ่นยาเฮ ยิงยาลิงยาลิงยาลิง มันต้องวิ่งวนไปวนมาดูเว้ย เราต้องพร้อมชาร์จตลอดเวลาเว้ยโด มันเหมือนมันเหมือนอี้ดนตรีวะไอแบบไอด่านเนี้ย
คล้ายๆ
ลิงกะลิงกะลิง
ต้องน่าจะถังนี้ต้องเข้าออกให้
กูไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมีคนไม่เฮ้ยไม่มีคนแย่งมือเลย
เฮ้ยไม่เข้าห้องเดียวกูอะ
เฮ้ยต้องอยู่คนนี้
ไม่เข้าห้องเดียวกูอะ
ฮะ
เข้าห้องเดียวมาเข้าห้องนี้กับกู
ฮะ เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยมีมีอยู่
เออสวย เออรอรอรอ
อยู่นี่
เหี้ยเกือบเกือบโดนลั่นกระบาลเหี้ยหัวก็แตก ยังรอดอยู่นะครับทุกคน ที่ไมค์เสี่ยวมี่แม่งจับเสียงดีมากเลยไว้ดูเสียงกูเวลาตะโกนแม่งเสียงอย่างแตกอะ ตึงตึงตึง ตึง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  ลองมั่วชิบหาย ตรงไหนอะตรงไหนไอ้สัตว์
นี่ไง
เข้าห้องกูดิเข้าห้องกูโบ โบ เกือบ
เฮ้ยมีกี่คน
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ไม่มีใครตายไม่มีใครตายรอบนี้มันเล่นกันโหดจริง
เพราะว่า ผมโดนผีเกาะ
มันไม่ยอมมีใครตายเลยเว้ย
โดนผีเกาะหัวอยู่
กูว่าเรานี่มันเอาคนเดียวแน่เลย
ไอ้เหี้ยอย่างเดือด
ดิ้ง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  กูว่ารอบนี้กูกูว่ารอบนี้แม่งมีแม่งเสร็จแม่งต้องมีคนโดนเฮีย ว่ารอบนี้แม่งต้องมีคนโดนรอบนี้แม่งเสร็จแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว ดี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  เดี๋ยวไปได้ตุกเดี๋ยวไปได้ตุก
อยาอยากู
มองเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเข้าก่อน
กูไวกูไวไอสัตว์ต้องเรากูไวกว่า กูไว ฮ่าฮ่า กูรอฟังเสียงอยู่ด้วยเรียบร้อยต่อหน้าต่อตากู
ไปเอาหาย โอ้โหโดนสอง
ดูสองเลยเหรอ
เอาดี
ไอ้เชี่ย เหลือกี่คนอ่ะ เฮ้ยเหลือสองคน มีเกมไหนน่าเล่นอีกวะโดนอกจากแบบคุณเกมน่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เปล่าต่อยกันเปล่าต่อยกันเปล่าป้องมันจะเสียมึงมัน ปะ
ใช่เหรอด่านกระตกด่านกระตกยังยัง
อ่าไม่ใช่เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปจุดสาม ไปจุดสาม ห้าสิบห้าวิ
ไอ้เฮียแล้วกูต้องเลือกเหรอ
เอ้ยกูรออยู่สิบวิเอ้ยให้มันกระโดดลงไปด้วย เวียสาบานนั่นเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
โอกาสชนะคือหนึ่งใน
คุยไอสัตว์กดออกแม่งเยอะเย็น
เอา
ไปแล้วไอ้เหี้ย
A few moments later.
เออไม่ดีกว่าวะอยากไปเล่นให้เด็กดูเล่นอะไรดีวะ เฮ้ยชีวิตในสมัยอยุธยาอยุธยาไลท์ซิตี้อ้าวกูเข้าเลย แบบอย่างนี้ขายพวกกูได้เสมอ ก็ยังกันกู
อืม
โอเคเข้ามาเฮ้ยมันเหมือน map ที่กูเคยเล่นเลยวะเฮีย ไม่มีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โดยอยากเป็นอะไรดีวะ
โดน
ไอ้โดกูว่าเพลงติดลิขสิทธิ์
เอ้า ปิดดิรออะไร แล้วกูได้อะไรมาผมเปิด
ไอ้นี่กูมันเปิดเพลงนี้กูขำเกือบตายไอ้สัตว์มึงรู้มันเปิดเพลงอะไร
เปิดเพลงอะไร
เจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองเปร ให้มัน
เออ
วอดวายมึงลองฟังมึงลองฟังไว้เรื่อยฟังไว้เรื่อย กูเป็นอะไรดีวะ กูสักยันต์ดีวะ กดไงอ่ะ
โดน
กดใช้ชุดยังไงอ่ะ
แต่ลิขสิทธิ์แน่นอนแล้วเพลงเนี้ย
กูกดใช้ชุดยังไงอ่ะ กูใส่หนวดด้วยกูอยากเป็นไอเนี่ยพี่หนวด กดใส่ไงอะโด ฟ้ารุ่ม อิราวดี มีให้ไหว้พระด้วยวะโดกูว่า map ทำดีนะ มันเป็น map roleplay เหรอวะแต่แป๊บนึงกูหาวิธีใส่ชุดก่อนคือตอนนี้กูมีอะไรอยู่ในมือ
ถอด เสื้อ
เฮ้ยกูเป็นไอ้นี่ละกูเป็นพี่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 แล้ววะแต่ผ้าพันคอยังอยู่เลยด้วย
กูเหมือนเรืองแสงเลยอะกูไม่รู้ ทำยังไงอ่ะ
แล้วนึงโดกูเข้าหมู่บ้านก่อน
อีจันหนึ่งตัว แข็ง
ทำไมเน็ตทำไมเกม ping ยังวะ
อ๋อ
อ้าวเข้ามาแล้วในอยุธยาดูที่อยุธยามีอะไรบ้าง ขอดูเมืองในอยุธยาดิวะ เฮ้ยกูมีหนวด กูมีคบเพลิง ไอโด
แล้วเพลงยังเปิดไม่หยุดเลย
ไอโด
มึงปิดได้ยัง
วันนี้ไอเป็นเช่นไรบ้างหรือ
เหตุใดเจ้าจึงถามข้าเช่นนี้ ข้าก็อยู่กับเจ้าตลอดเวลา
เฮ้ย เฮียมึงเกย์กันตั้งแต่กรุงศรีเลยเหรอ
รู้จักว่าเกย์กรุงศรีอะ
เกย์กรุงศรี ไอ้เฮียเราพูดคำนี้เราติดเหลมเนี่ยเฮ้ยแม่ไอ้เฮียเกมกูกระตุกอะเนี่ย
เกย์เกย์กรุงศรี
Dimensity เก้าพันสี่ เก้าพันสามแม่งออกอาการว่ะโด แล้วแบตกูเหลือยี่สิบเก้า
แหลกแหลกแหลก
เฮ้ยเราเดินสำรวจกรุงศรีกรุงศรีมีอะไรทำบ้างวะ
ตึม ของ
ตามมาตามมาท่านโดอุ้ยท่านโดท่านวาร์ปได้ข้าเห็นท่านวาร์ป
อ่ามีพลังอันแก่กล้า
ท่านโดตอนนี้เน็ตของข้าพเจ้าสั่งช่าง
ให้ข้าให้ข้าถ่ายทอดวิชาเจ้าหรือไม่
ช่างกากซะเหลือเกินข้าพเจ้าไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ นี่อะไรวะ
เจ้าอย่าเดิน
นางสีดาทำไมมีนางสีดาอยู่ในเมืองเนี่ย
ทางมากนัก จนมาที่ห้องของข้า
นำผ้าของเจ้ามาขายใครทำไมมีนางสีดาในเมืองเนี่ยอันนี้นางสีดาเป็นตัวละครสร้างขึ้นหรือว่ามึงเอามาจากเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย
ทำไมขาย
โคตรแหลกเลยโดโดโคตรแหลกอะกูเล่นแล้วโคตรแหลกอะโด
ฮะ
เล่นแบบนี้เราโคตรแหลกอะเอฟ
แหลก
พี เอส
กูยังแหลก
เอฟ พี เอส กูเหลือสิบอะ
มันแหลกจัง
เออมันมันแหลกจังวะเฮียแบบเฮียอะไรเนี่ย
เกม
แบบเฮียมันแหลกจังวะ แล้วแต่เราพูดคำหยาบเยอะไม่ได้นะเว้ยเด็กดูเยอะนะมึงว่าพี่บูมเขาพูดคำหยาบกันปะวะ ให้เราเดินไปสำรวจวัดไปไหว้พระกันดีกว่า
ทำไมกูโดดไม่ได้
มึงไปไหว้พระกูดีกว่า
มามามา
โอ้ยเฮียแมปเฮีย
ได้ได้บุญได้บุญได้บุญ
กรุงศรีหรือแม่งเฮียกรุงศรีหรือกรุงเทพเนี่ยไอ้สัตว์ทรัพยากรแบบไม่เยอะไอ้เฮียแหลกชิบหาย
ดูของเลยดูของเลยอันดี
เฮ้ยมึงดูมันทำหุ่นดิเฮียตัวอะไรเนี่ย
เต็มเต็ม
วัดเปิดไงวะวัดเข้าไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
กระโดดกูจะเข้าวัดอ่ะกูจะเข้าไปไหว้พระฮัลโหลนึง มึงให้กูเข้าวัดดิ เอ้ยอะไรอ่ะ เจ้า
อะไรอะไรอะไรเจ้าเจ้า
อะไรหรือ
อะไรหรือ
มีกิจอันใดหรือท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
สนใจเข้าพิษณุโลกไหม มีกิจอันใดหรือท่าน
อะไรหรือ
สนใจเข้าพิษณุโลกไหม คืออะไรหรือ
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่ง roleplay ไอ้เหี้ยแม่งให้กู roleplay กู Roblox ดีกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษครับบังกล้องเยอะไปหน่อยทุกคน ทหารพิษณุโลกเฮ้ยเราจะได้เป็นประชาชนคนพิษณุโลกเหรอแล้วเราเราควรตอบตกลงว่าไงดีวะ เราด่ามันแล้วกดออกเกมดีไหมแบบก็แหลกชิบหาย ทั้งสองเลยเฮ้ยเราลองเข้ามาดูก่อนลองเข้ามาดูก่อน
ไปไหมไปไหมไป
เราลองเข้ามาดูก่อนเข้ามาดูก่อน ข้าตกลง ท่านนำข้าไปที่นั่นที ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้โลเพกูโล
กูโลบ้อง
เช่นกันข้าตกลง พลเอกกระจอกกระจอกหลบไปยุ่งดูมันพิมพ์ดีสัตว์พลเอกกระจอกกระจอกหลบไป เล่นในคอมไหม
ไม่มีหนึ่งหนึ่งด้วย
ไอ้สับหนึ่ง
ไอ้สับหนึ่ง
มีตั้งแต่สมัยนี้เลย
สมัยนี้เลยเหรอ
เดือดอยู่นะ
เดือดอยู่นะ
ในคอม
ในคอมไหน
เออ
เออ
ข้ามี
คือ
โอซีหรือเปล่าเนี่ย
โอซีหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้โอซี
โอซีหรือเปล่า
โอ้โหค่า
ค่า
ค่าเป็นเอเลี่ยน
เป็นเอเลี่ยนซิกแพค
ไม่ขอรับ ข้าเล่นในมือถือขอรับข้าว่าบ้าจริง
ป่ะครับ
ก็พวกเจ้ามารบกวนการฝึกเคียวของข้าอยู่มันโคตรปัญญาอ่อนเลยรับแค่คอม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วว่าไม่
คิดเลยไอ้โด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 มึงดูกูพิมพ์นะ
กูทนไม่ไหวแล้วกูจะขอ ฮะ
มึงดูกูพิมพ์นะเว้ย
ดีมากเลย ไหนกูรอดู
ออกไอ้สัส
ไอ้วะ
ไอ้ไหว
ไอ้เหี้ยออก ควายแบบกะแบบกลางชิบหายไอ้เหี้ยอย่างแหลกกรุงเทพหรือกรุงศรีเอ้ยกรุงศรีหรือกรุงเทพ เรามีแบบอะไรน่าเล่นอีกอะ กูรู้แล้วโดแบบมึงรู้ไหมแบบที่น่าเล่นคือแบบอะไร แบบแบบที่น่าเล่นอยู่คลิปหน้าเว้ย รู้ว่าเราควรจะพูดอะไรต่อ ก็ต้องขอกราบลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ พอดีโทรศัพท์ร้อนแล้วแบตใกล้จะหมดแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่โดก็มาช่วยสร้างเสียงหัวเราะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าหัวเราะหรือเปล่าหรือเหมือนกูพูดอยู่คนเดียว ก็คลิปหน้าไว้เจอกันครับ อาจจะกลับเล่น Roblox อีกเพราะ Roblox Roblox แม่งโคตรสนุกอยากทำเกมนี้อีกว่าพูดจริงๆ น้องๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ